มากับเจ้าตัว MU-X 2021 วันนี้เป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ King Sale สายหมีอีซูซุโคโยฮะมหาสารคามเจ้าเดิมนะครับแน่นอนครับวันนี้เจอหน้าผมนะครับมีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกท่านดูอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มากับเจ้าตัว Isuzu New MU-X นะฮะ2021 นะครับผมวันนี้ผมมากับเจ้า MU-X รุ่น Ultimate นะครับหรือว่ารุ่นท็อปนะครับเป็นสีแดงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูดีไซน์ภายนอกภายในเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมรถกันก่อนเลยครับ เอาละฮะเราก็มาอยู่กับเจ้าตัว MU-X นะฮะ2021 นะครับวันนี้มากับสีแดงแจ่มจรัสมากๆนะครับสำหรับ MU-X ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Ultimate นะครับหรือว่ารุ่นท็อปของเรานั่นเองนะครับผมมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 DDI นะครับ Blue Power นะฮะเราจะมีอยู่ที่ 2 เครื่องยนต์นะครับมี 1.9 แล้วก็ 3.0 นะครับสำหรับ MU-X นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ตาม การใช้งานของลูกค้าเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพาชมดีไซน์ภายนอกภายในแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดแรกแล้วกันนะครับที่โดดเด่นมากๆเลยนะก็คือตัวกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม 3 ชั้นนะครับผมค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆนะครับมองเห็นเด่นสง่ามาแต่ไกลเลยนะครับสำหรับ MU-X ตัวนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับที่โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันนั่นก็คือตัวไฟส่องสว่างนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมไฟ daylight นะฮะตัวนี้ถ้าเราสตาร์ทเครื่องนะครับไฟ daylight เราจะขึ้นสวยงามมากๆเลยนะครับผมออกแบบดีไซน์คล้ายๆกับ ลูกศรนะครับผมลูกศรของคันธนูนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็โฉบเฉี่ยวนะครับถูกใจทั้งวัยรุ่นวัยทำงานนะครับวัยเกษียณขับได้หมดนะฮะมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้ มีพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเพราะรุ่นนี้เป็นตัว Ultimate จะมีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจุดเด่นๆของตัว Ultimate เลยนะครับนั่นก็คือตัวล้อของเขานั่นเองนะครับมาพร้อม แม็กขอบ 20 นะครับผมตัวนี้นะครับผมสุดยอดมากยาง 265 50 20 นะครับผมเป็นแม็กแบบ ผมว่าเป็นใบพัดนะครับคล้ายๆใบพัดเลยแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมียิงโลโก้ Isuzu ติดไว้ให้ด้วยเลย นะครับสำหรับ ตัวล้อของเขา นะครับล้อหลังก็เช่นกันนะครับนี่ สุดยอดมากนะครับสำหรับตัว Ultimate นะครับ เดี๋ยวพาดูดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราวนกลับมาก่อน โอเค มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ เปิดปิดล็อกประตูนะครับเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาไม่ต้องไปจับเปิดล็อกที่กุญแจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับด้านหลังนี่ สุดยอดครับด้านหลังก็ดูหรูหรานะครับ มีเอกลักษณ์สไตล์เฉพาะตัวของ Isuzu นะครับตัวนี้ ไฟท้ายนะครับผมจะยิงตัวโลโก้ MU-X ใส่ให้ด้วยเลย นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับจะเป็น เปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับเราก็แค่กดตึ๊บเดียวนะครับ เขาก็จะเปิดขึ้นเลย นี่นะครับผมสามารถเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับสำหรับตัว Ultimate นะครับกดรีโมทเปิดฝากระโปรงท้ายได้เลยนะครับแต่ถ้าเราจะปิดนะครับง่ายๆครับเราก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ ประตูกระโปรงท้ายก็จะปิดฟืบ โอ้โหอย่างแจ่มนะครับผมอย่างแจ่มมากตัวนี้โลโก้ MU-X ชัดเจน นะครับหล่อๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาดูดีไซน์ภายนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม เข้าเลยโอเคเรามาดูภายในกันนะครับสำหรับตัว Ultimate นะครับผมปรับเบาะไฟฟ้านะครับจะมีทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับตัวนี้นะครับปรับเบาะเป็นไฟฟ้านะครับปรับระดับได้นะครับผมขึ้นลงนะครับ ตัวคอนโซลของเรานะครับผมเป็นหนังนะครับเย็บติดไปกับตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆนะครับหน้าจอมาพร้อมหน้าจอ9นิ้วนะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับปรับความเย็นได้ทั้ง2ฝั่งนะครับตัวนี้ เกียร์ออโต้นะครับ6 speed นะครับผม มีระบบมาให้ครบครันมากเลยนะครับผมทั้ง ระบบช่วยขึ้นลงในทางลาดชันนะครับระบบป้องกันล้อฟรีนะครับระบบ ABS BA ระบบความปลอดภัยทุกอย่างยัดเข้ามาไว้ใน Isuzu คันนี้นะครับแล้วก็ตัว Ultimate ที่สำคัญเลยจะมีกล้องนะครับตัวนี้กล้องเขาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล้องคู่นะครับ Matrix Intelligence นะครับที่จะสามารถจับความเคลื่อนไหวจับเซ็นเซอร์สิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้านะครับ สามารถเบรกอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมสำหรับ Ultimate นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นรองไปกว่านี้จะไม่มีกล้องตรงนี้นะครับถ้าเป็น Elegant เป็น Luxury เป็น Active จะยังไม่มีกล้องนะครับตัวนี้จะมีเฉพาะ Ultimate นะครับ และที่สำคัญนะครับผมนี่เบรกมือไฟฟ้านะครับผมจัดมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับจนถึงรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ auto brake hold นะครับ ตัวนี้เราค่อนข้างหรูหรามากนะครับสำหรับตัวชุดเกียร์ตรงนี้นะครับดูดีมีสไตล์มากนะครับ match กันมากนะครับผม มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบปรับกระจกไฟฟ้านะฮะทั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้นะครับพับกระจกข้างนะครับ ปรับกระจกระดับซ้ายขวา นะครับแล้วก็เลื่อนกระจกลงสี่ด้านจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายจากในรถนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มเปิดแอร์ด้านหลังให้ทำงานนะครับผม ฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ตัว Ultimate จะมีปรับระดับเบาะไฟฟ้าทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับนะครับเราแค่เลื่อนมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ8ทิศทางนะครับสะดวกสบายมากนะครับพวงมาลัยนะครับนี่ สุดยอดนะครับ จัดเต็มมาแล้วนะครับพวงมาลัยปรับขนาดมาให้เหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงก็สามารถที่จะ ขับได้สะดวกสบายเลยนะครับ ปุ่มฝั่งซ้ายนะครับเป็นปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสายวางสายระบบบลูทูธรถ ได้ภายในปุ่มเดียวนะครับ ฝั่งนี้เลยนะครับปุ่มฝั่งขวานะครับจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมสามารถที่จะล็อกความเร็วปกติก็ได้นะครับ หรือว่าจะล็อกความเร็วตามความเร็วของรถคันหน้าก็ยังได้นะครับ แล้วยังมีระบบ Stop and Go นะครับผมสมมุติว่าเราล็อกความเร็วรถคันข้างหน้านะฮะเราวิ่งตามเขาอยู่ที่ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ถ้ารถคันหน้าเบรกเราก็เบรกนะฮะ ถ้ารถคันหน้า เดินหน้าต่อเราก็เดินหน้าตามโดยที่ระบบ Adaptive Cruise Control ไม่ได้ยกเลิกนะครับเป็นระบบ Stop and Go นะครับตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าไปอีกนะครับแล้วก็มี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift นะครับก็คือตัวนี้ คือตัวปรับเกียร์ manual นะครับมีทั้งทดเกียร์ลงแล้วก็ตบเกียร์ขึ้นนะครับเวลาที่ลูกค้าไปลุยเขาหรือว่าอยากใช้ feel แบบว่า สปอร์ตนะครับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วกันนะครับปรับเกียร์ลดเกียร์ได้ด้วยมือของท่านเองนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไม่ต้องไปจับตัวหัวเกียร์ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าอย่างจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูการพับเบาะตอน 3 เก็บนะครับผมหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าเราพับเบาะแล้วเนี่ยเราจะเก็บของหรือว่าบรรทุกอะไรที่แบบเป็นขนาดใหญ่ได้ไหมนะครับสบายครับการที่เราจะพับเบาะเราแค่ดึงเชือกตรงนี้ปึ๊บพับลงไป นะครับแล้วก็มาดึงฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บ ลงไปแค่นี้นะครับก็เป็นพื้นที่ใช้สอยได้หลายอย่างนะครับเราจะพับเบาะตอน 2 ยาวไปอีก ให้เป็นพื้นที่ใช้สอยแบบกว้างขวางก็ได้นะครับผมสำหรับ MU-X ตัวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับผม สามารถบรรทุกสมมติไปแคมปิ้งนะครับใส่จักรยานนะครับใส่อุปกรณ์แคมปิ้งเต็นท์พวกนี้ก็จัดเต็มไปเลยนะครับผมสำหรับ MU-X คันนี้นะฮะ ก็จบไปนะครับสำหรับการพาชมเจ้า MU-X 2021 รุ่น Ultimate เครื่องยนต์ 1.9 คันนี้นะครับเป็นสีแดงที่จี๊ดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากเข้ามาทดลองขับนะครับเรามีรถทดลองขับอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุโคยะมหาสารคามนะครับสามารถจองคิวได้ก่อนนะครับติดต่อมาได้เลยที่ King Sale สายหมีไม่ว่าจะทางเบอร์โทรทางไลน์ทางเพจนะครับผมติดต่อจองคิวเข้ามาก่อนได้นะครับเซลล์สายหมียินดีบริการนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพารถอีซูซุรุ่นไหนแจ่มๆโปรโดนๆแบบไหนมานำเสนอทุกท่านเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เซลล์สายหมีลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย